วิธี เสียบขั้ว 4 กับ 13เหยียบเบรก อุ่นน้ำมันเครื่องนะฮะใต้เครื่อง ดึงเกียร์เหยียบเบรกไว้นะมาที่ตัวดี ดันขึ้นไป1 2 3 1 2 3 1 2 3 3วิ1 1จนกว่าไฟตัวดีจะกระพริบ ค้างแล้วที่2ทีปั๊บปั๊บ จบพิธี อุณหภูมิถ้ากระพริบพิธีอย่างนี้ไม่ได้เนี่ยดีจะค้างให้เนี่ยตัวพีดีค้าง โอเคดับเครื่อง ถอดขั้วออก เรียบร้อยเดี๋ยวลองวิ่งดู